ลูบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยหน้าสักๆอ่ะเหมือนเป็นเม็ดเล็กๆๆๆที่ผิวของเรา สวัสดีค่ะหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังค่ะช่วง1ปีที่ผ่านมานะคะคุณหมอผิวหนังหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันมีคนไข้ผิวแพ้ง่ายเพิ่มขึ้นก็อยากจะบอกว่าไม่แปลกเลยนะคะเพราะมีงานวิจัยสำรวจพบว่าคนเราเนี่ยมีผิวแพ้ง่ายมากขึ้นนะคะปัจจุบันน่ะมีผิวแพ้ง่ายกันถึง 65% ของประชากรทั้งหมดเลยซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะก็ถามว่าเอ้ยแล้วผิวแพ้ง่ายนี่มาจากไหนอยากจะบอกว่าโลกปัจจุบันกับโลกสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันนะคะปัจจุบันเนี่ยแค่เรานั่งเฉยๆแล้วไม่ต้องออกแดดเลยผิวเราเนี่ยก็ถูกทำลายได้เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของมลภาวะทางอากาศหรือว่าฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะแล้วแค่นั้นไม่พอนะคะยังมีเรื่องของเครื่องสำอางหรือว่าการใส่แมสในยุคโควิด -19 นี้ด้วยค่ะหนักหน่วงขนาดนี้นะคะก็ไม่แปลกเลยใช่ไหมคะที่ทุกคนจะมีปัญหาเรื่องระคายเคืองผิวมีผื่นแดงแสบลอกหรือว่าเป็นผื่นคัน คราวนี้เราก็มาดูกันค่ะว่าฝุ่น PM 2.5 ทำอันตรายอะไรกับผิวเราบ้างสรุปได้ง่ายๆ 5 ข้อด้วยกันค่ะตัว PM 2.5 นะคะถือว่าเป็น free radical หรือว่าเป็นสารอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะเมื่อมันลอยในอากาศแล้วก็มาเกาะที่ผิวเราอันดับแรกเลยเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการสร้างไขมันของต่อมไขมันนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นรูขุมขนกว้างมากขึ้นนะคะแล้วเมื่อสมดุลของไขมันเนี่ยเปลี่ยนไปก็ทำให้เกิดข้อที่2ค่ะคือเราก็จะเป็นสิวได้ง่ายขึ้นแล้วก็ข้อ3นะคะตัว PM 2.5 จะไปกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีของเราให้สร้างเม็ดสีขึ้นมามากขึ้นผิวเราเนี่ยจะดูหมองคล้ำมีกระมีฝ้ามากขึ้นได้ค่ะแล้วก็ข้อ4นะคะสำคัญมากๆมันจะไปทำร้าย skin barrier ของเรานั่นเองทำให้ปราการของผิวเราอ่อนแอลงเราก็จะมีผื่นง่ายกลายเป็นผิวแพ้ง่ายนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อ5มันจะไปทำลายคอลลาเจนที่ผิวของเราทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูหมองคล้ำหน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะแต่พอซูมเข้าไปดูใกล้ๆที่เนื้อผิวแล้วเนี่ยจะพบว่าแห้งๆเหี่ยวๆเหมือนขาดน้ำแล้วก็อาจจะมีผื่นแดงๆลอกๆเป็นขุยได้บางคนนะคะถ้าใช้มือลูบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยหน้าสักๆอ่ะเหมือนเป็นเม็ดเล็กๆๆๆที่ผิวของเราหรือว่าเป็นผื่นเป็นผดนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยเทรนด์การดูแลผิวปี 2021 เราจะเน้นเรื่องของการทำความสะอาดผิวเอาฝุ่น PM 2.5 ออกไปให้มากที่สุดนะคะเพราะจะช่วยลดการทำร้ายทำลายผิวและทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมามีปราการผิวที่แข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าในท้องตลาดในปัจจุบันมี cleansing แบบไหนให้เลือกบ้างนะคะ cleansing oil cleansing balm cleansing milk micellar water แล้วก็ liquid cleanser ซึ่งหมายถึงโฟมแล้วก็เจลล้างหน้านั่นเองค่ะ และเราจะเลือกอะไรดีนะคะ ก็ขอให้เน้นเรื่องของความสะอาดแล้วก็อ่อนโยนกับผิวเป็นหลักค่ะ ซึ่งหมอผิวหนังส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะแนะนำให้เลือกใช้เป็น micellar water กันนะคะ ถามว่าเพราะอะไร เรามาดูใน detail กันเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะมีหลักวิชาการในการเลือก cleansing อยู่ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันค่ะ อันที่ 1 นะคะ cleansing ที่ดีจะต้องมี pH balance ใกล้เคียงกับผิวของเรา นั่นก็คือ 5.5 นั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตัว cleansing oil และ cleansing balm เนี่ยจะมีจุดอ่อนตรงนี้อยู่นะคะ เพราะไม่สามารถทำ pH ให้เป็นกรดได้ค่ะข้อ 2 นะคะ cleansing ที่ดีจะต้องอ่อนโยน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ทำลาย skin barrier ของเรานะคะ cleansing ส่วนใหญ่นะคะก็ทำได้ดีในจุดนี้ ข้อ 3 นะคะ cleansing ที่ดีจะต้องไม่รบกวนสมดุลเชื้อจุลินทรีย์บนผิวเรา หรือ skin microbiome ค่ะ ถ้าสมดุลเชื้อจุลินทรีย์ของผิวเราเปลี่ยนไป ก็จะทำให้ผิวของเราอ่อนแอลง แล้วก็เป็นสิวได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อ 4 นะคะสำคัญมาก ๆ เลย cleansing ที่ดีเนี่ยจะต้องรักษาสมดุลน้ำหล่อเลี้ยงผิวและน้ำมันบนใบหน้าของเรา สามารถชะล้างเอาสิ่งสกปรกและน้ำมันส่วนเกินออกไปได้ โดยที่ไม่ชะล้างมากเกินไป Liquid Cleanser นะคะ พวกเจลพวกโฟมบางตัว ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ได้ และที่สำคัญต้องไม่ทิ้งคราบไขมันไว้บนผิวด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดอ่อนของ cleansing oil และ cleansing balm มาก ๆ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ในยุคนี้ ก็คือจะต้องสามารถชะล้างเอา PM 2.5 ออกไปด้วยได้นะคะ ตัวที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือ Micellar Water ค่ะ ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะว่าหมอผิวหนังส่วนใหญ่เราจะแนะนำ Micellar Water ให้ใช้เป็น cleansing กันค่ะ วันนี้นะคะอุ๋มก็จะขอพูดถึง Bioderma Sensibio ค่ะ เพราะถือว่าเป็น favorite item ของมาอย่างยาวนานนะคะ เพราะว่าข้อ 1 นะคะมี pH ใกล้เคียงกับผิวของเราเลย ก็คือ 4.5 ถึง 5.5 perfect มากนะคะ มันจะไม่ไปทำลายเซลล์ผิวของเรารวมถึงปราการผิวของเราด้วยค่ะ แล้วก็ข้อ 2 นะคะ สารที่เขาเอามาใช้ชะล้างทำความสะอาดผิว Bioderma เนี่ยได้เลือกใช้ PEG 6 Caprylic Glyceride นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น non-ionic surfactant ที่อ่อนโยนมากๆนะคะ ไม่ระคายเคืองผิว ไม่ชะล้างเอาน้ำหล่อเลี้ยงผิวรวมถึงทำลาย skin barrier ของเราด้วยค่ะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ แม้จะอ่อนโยนแต่ก็ทำความสะอาดผิวได้ดี ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดกันน้ำเครื่องสำอางต่างๆ รวมถึงฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะ เพราะว่าตัว Bioderma Sensibio จะเป็น Biomimetic Micellar ช่วยทำความสะอาดผิวแต่อ่อนโยนกับผิวค่ะ ข้อ 4 นะคะ เหมาะกับผิวแพ้ง่าย เพราะว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายข้อ 5 นะคะ Bioderma Sensibio ยังดูแลสมดุลเชื้อจุลินทรีย์บนผิวเราทำให้เกิด Ecosystem นะคะ เพราะว่าเขามี DAF Complex หรือโมเลกุลน้ำตาลลิขสิทธิ์เฉพาะของ Bioderma ที่จะช่วยลดการอักเสบผิว ลดการระคายเคือง ปรับสมดุลจุลินทรีย์บนผิวเรานะคะทำให้ผิวแพ้ง่ายค่ะ ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็มีผิวที่แข็งแรงขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ ในปัจจุบันนะคะ นั่งเฉยๆผิวก็เสียได้ เพราะเราจะต้องเจอมลภาวะฝุ่น PM 2.5 มากขึ้นทำให้ผิวเราอ่อนแอแล้วก็แพ้ง่ายมากขึ้น อย่าลืมให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดผิวหน้าของเรานะคะ เลือกใช้คลีนซิ่งที่อ่อนโยนแต่ทำความสะอาดผิวได้ดี ก็จะช่วยแก้ปัญหาผิวแพ้ง่าย แล้วยังปกป้องผิวทำให้ปราการผิวของเราแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะแค่นี้ผิวสวยสุขภาพดีก็ไม่หนีไปไหนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง บ๊ายบายค่ะ หากใครชื่นชอบสาระความรู้ดีๆในการดูแลผิวให้มีผิวสวยสุขภาพดีกับอุ๋มแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับอุ๋มใน Facebook Instagram แล้วก็ YouTube หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย